มาเพื่อนๆ วันนี้จะดองหน่อไม้ฝรั่งนะคะ นี่ ฝนตกว่าจะออกไปข้างนอกเก็บผลไม้ฝนตก ดองหน่อไม้ฝรั่งดีกว่า เดี๋ยวยายจะทำน้ำดองแล้วก็จะมาปอกตัวนี้เนาะ ยายไม่ตัดทิ้ง ยายจะปอกเอา ปกติถ้ายายไปขายยายจะตัดทิ้ง มาทำน้ำกัน น้ำดอง น้ำ 2 ลิตรครึ่งนะคะ น้ำ 2 ลิตรครึ่ง น้ำตาล 2 ขีดครึ่ง น้ำตาล 2 ขีดครึ่ง น้ำส้มสายชูครึ่งลิตรนะคะ น้ำส้มสายชู นี่ เกลือ 2 กำมือ แค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรมาก ตั้งไฟให้เดือด นี่ในระหว่างที่ต้มอันนี้เราก็มาปอกมันฝรั่ง ไอ้เนี่ยหน่อไม้ฝรั่งกันนะคะ กินได้หมดแล้วเนี่ย นะคะ เดี๋ยวยายจะไปตัดมาอีก ได้ไม่เยอะหรอกแค่นี้ นี่ น้ำนี่ก็เดือดแล้วก็ปิดไฟไว้ ชิมเอาอีกนะคะ อยากได้รสชาติแบบไหนก็เติมเอาได้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวยายไปตัดหน่อไม้ฝรั่งอีก มา นี่ อันที่ยาวแล้วก็เอาไว้ให้มันยาวไปนะคะ นี่ นี่เห็นไหม ที่เราไม่ตัด สุดท้ายแล้ว ไม่สุดท้ายหรอก ถ้าอยากก็มาเก็บ มาตัดไปกินนะ นี่ ดูดิ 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 นี่ ได้จะเป็นต้นแล้วนี่ ถ้าอยากกินก็มาตัดเอานิดๆหน่อยๆ คือไม่ได้ตัดหมดเลยเนาะ นี่ นี่ไง ตรงนี้เยอะมากเลยนี่ นี่ เห็นปะนี่ นี่ เห็นไหม เห็นไหมนี่ นี่ ตรงนี้เพียบเลยนี่ นี่ตัดเอานี่ต้นหนึ่ง ยายขอตัดก่อนนะ นี่นะคะ ยาวๆ ใหญ่ๆ สวยๆ นี่ ถ้าฝนตกตกแบบนี้นะ ถ้าเขาเป็นต้นแล้ว แล้วเขาก็จะขึ้นตามมาอีกนะ ถ้าฝนตกขึ้นตามมาเรื่อยๆ นี่ แต่ว่าเขาจะไม่ขึ้นเยอะ แต่ว่าถ้าเราเก็บไปกินสักมื้อนึงอะไรเงี้ยก็ได้อยู่ ยายอยากกินไอ้นั่นอีก เดี๋ยวดูก่อนนะ อะไรนะ เขาเรียกอะไรนะ แกงอ่อม หมก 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 ไม่อ่อมแล้ว ชุดนี้จะหมกเอา หมกใส่หมูสามชั้นเนาะ เดี๋ยวเมื่อไหร่ว่างๆ เมื่อไหร่จะว่างไม่รู้ นี่ดูดิ นี่ นี่ต้นใหญ่ๆ ของเขา ดูดิ นี่ นี่ก็จะเป็นใบแล้วนี่ ไม่เกินอาทิตย์หนึ่ง ไปทำให้เสร็จก่อน จะไปดองให้เสร็จ มา ทีนี้เราก็เอาหน่อไม้บรรจุใส่ขวดนะคะ หน่อไม้ฝรั่งเอาลงขวด โอ้ ใส่จนพูดจนไปถึงไหนถึงไหนแล้วกล้องไม่ได้เปิด <laughs> ใส่จนพูดไปถึงไหนแล้วล่ะ กล้องไม่ได้เปิด พูดใหม่อีกมันจะสนุกไหมล่ะ <laughs> พูดใหม่อีกมันจะสนุกไหมล่ะ เราจะหั่นแบบชิ้นเล็กๆ ก็ได้นะคะ ชิ้นเล็กๆ เหมือนที่เราผัดนะ จะใส่แบบนั้นก็ได้ แล้วแต่เรานะคะเพื่อนๆ เอาแบบไหนก็ได้จ้า คุยไปถึงไหน ใส่ไปถึงไหนถึงไหนแล้ว กล้องไม่ได้เปิด <laughs> ยายขอใส่ก่อนเด้อ นี่นะคะ ได้หกขวด แค่นี้ก็พอแล้ว เดี๋ยวจะไปตักน้ำดองใส่นะคะ นี่นะคะ เอาน้ำใส่ลงไป เดี๋ยวเรามาต้มอีกทีหนึ่งนะคะ ถ้าดองพวกองุ่นพวกอะไรไม่ต้มนะ แต่อันนี้ต้องมาต้มอีกทีหนึ่ง น้ำไม่ต้องเต็มมากนะ แค่ประมาณนี้ เสร็จแล้วน้ำเหลือ ยายจะเก็บไว้นะคะ เอาไว้ดองแอปเปิล ไปเก็บแอปเปิลมาดอง นี่นะคะ ทีนี้ก็ต้มไป รอให้มันเดือดนะคะ ต้มให้มันเดือด 15 นาทีก็ได้แล้ว ในระหว่างที่รออันนี้ คั่วกาแฟไปด้วยจ้า คั่วไว้เอาไปฝากเพื่อน ให้เขาที่ไม่คั่วเขาทำไม่เป็น ก็เลยคั่วไว้ คั่วไว้เวลาเราเป็นของฝากอะนะเพื่อนๆ มันง่ายดี มันสะดวกดี ยามเราว่างเนาะ ในระหว่างที่รออันนี้เฉยๆ เราก็มาทำตัวนี้ไป คั่วกาแฟไปเนาะ ในระหว่างที่เรารอ ได้แล้ว แยมเราที่เหลือ นี่นะคะ ได้แล้วรอบแรก อันนั้นเดี๋ยวยายจะเอาแอปเปิลมาดอง เดี๋ยวยายจะผสม เอาน้ำตาล เอาน้ำส้มสายชูใส่ไปใหม่ ดองแอปเปิล วันนี้ทั้งวันเลย <laughs> ตอนแรกทำแยมเคอแรน ทำแยมเสร็จแล้ว หน่อไม้ดอง หน่อไม้ฝรั่งดอง หน่อไม้ฝรั่งดองเสร็จแล้ว คั่วกาแฟนะคะ ขณะนี้ก็ 6 โมงกว่าแล้ว นี่ เดี๋ยวกาแฟเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะไปเอา อุ่นกับข้าวให้พี่หมื่นก่อน ดีนะ วันนี้ไม่ต้องทำกับข้าว ต้มไก่เมื่อเช้า นี่หน่อไม้ฝรั่งได้แล้ว เดี๋ยวเอาออก แล้วก็จะอุ่นกับข้าวให้พี่หมื่นนะคะ นี่ อุ่นต้มไก่เมื่อเช้า นะคะ ใกล้จะได้แล้ว อันนี้ก็อุ่น เสร็จแล้วเดี๋ยวให้จัดแจงให้พี่หมื่นกินก็ไปดูให้อาหาร <laughs> ไก่อาหารกระต่ายเรานะคะ โอ้ ช่วงนี้งานเยอะเพื่อนๆ ทำแทนแฟนยายทุกอย่างเนาะ พออันนี้ได้ 2 อาทิตย์ก็พักอีกสัก 10 วันก็ไปผ่าอีกข้างหนึ่งนะคะ <laughs> เสร็จแล้วจ้าเพื่อนๆ นี่ ได้แล้วอาหาร นี่ไง แยม พอมันไอ้นั่นมา มันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เออ มันไม่ใช่ว่าจะเหลวๆ เหมือนที่ยายเอาใส่ขวดนะคะ นี่ มันก็จะเป็นแยมเหมือนแยมนี่แหละ เราก็ไปทาทาทาขนมปัง แล้วก็รับประทานนะคะ ไป เสร็จแล้วเพื่อนๆ ทีนี้ก็ไปดูเป็ดดูไก่ ให้อาหารเป็ดอาหารไก่ ค่อยมากินข้าวกันนะคะ ทุ่มกว่าแล้วนะคะ นี่ ว่าจะอาบน้ำเดี๋ยวค่อยก่อน เมื่อกี้ครัวนี่ร้อน <laughs> ไม่หายร้อนแล้ว มา